สวัสดีครับ ผมโจนะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดโบเบสัญจรโกกทรนะฮะวันนี้ผมจะมาถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ว่าตากล้องเลือกเบอร์อะไรครับ
ยังไม่รู้ครับผม
<laughs> เดี๋ยวจะถามร้านค้านะครับ เดี๋ยวร้านไหนว่างเราก็จะเข้าไปถามนะนี่ก่อนเลยนะครับ มีพักในใจหรือยังครับพักไหนครับบอกได้ไหม
ครับผม
ก็สำรวจมาหลายรอบแล้วนะก็ยังไม่ไม่ได้คำตอบนะครับ ไม่รู้คือไม่กล้าบอกกลัวอะไรก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถามไปเรื่อย อันนี้ห้ามห้ามลอกกันนะลอกไม่ได้พักไหนมีในใจไหม
มีในใจ
บอกได้ไหม
บอกไว้ได้ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อยู่อยู่โยมศักดิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่หลมสัก
อ่า คือจริงๆแล้ว
พี่น้องห้ามถ่ายมาติดตรงนะ
อ้าวนี่ไง
อะไรคะ
อันนี้อยู่จังหวัดอะไร
ต้องอยู่ด่านซ้าย
ด่านซ้าย
ใช่
ด่านซ้ายนี่มีเบอร์อะไรบ้างแถวนั้นอะ
โอ้เมลมีเบอร์อะไรบ้างเขายังไม่ได้มาหาเสียงเลยพี่โซ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โหแถวแถวบ้านเรียกอะไรนะ ชนบท
มันนอก ยังไม่มีใครมาหาเสียงเลย ยังไม่มีใครมาเลย
อ่า คือที่มาถามนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก็คือจะถามว่ามีมีพักในใจหรือยัง
ผักน้องเมลไม่ก้าวไกลก็เพื่อไทยสองอัก
ก้าวไกลเพื่อไทย
ใช่
อ่า หลายใจนะเรานะ
เอามันต้องเล็งไว้สักสอง
อ่าได้
ถ้าไม่เหมาซูชิต้องเลือกลุงตู่นะ
มันต้องเลือกสักพักนึง อ๋อถ้า
ไม่ถ้าพี่โจเหมาซูชินี่ต้องถ้าไม่เหมานี่ต้องเลือกลุงตู่นะ
โอ้ตายแล้วเขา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 เล่นกันเยอะ
พี่โจเหมาไง
อันเนี้ยเขาเล่นกันเยอะ
เออเล่นเยอะแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
อ่า ไม่เป็นไร เราเก็บไว้กินเองก็ได้
เอาลุงสิเอาเราไม่ได้แบบ
อันเนี้ยครับ มีไหมมีพักในใจไหม
มีอยู่สองภาคครับ
สองภาคแล้ว
สองภาคครับ
เออ
เลือกตัวเลือกครับ
เป็นตัวเลือกใช่ไหม จนกว่าจะเลือกตั้ง คือผมนี่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะ แต่พรรคนี่ก็คือถ้าจะแนะนำก็พรรคก้าวไกลนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ
สิบสี่.